ถามมาเลยบอกว่าไม่ผูกมัดปุ๊บเขาบอกว่าไม่ผูกมัดแบบไหนปุ๊บเดินมาเลย
จังหวะ
ไม่ได้มองด้วย
จังหวะโดน
ผมก็เพิ่งเห็น
จังหวะโดนออฟล็อกตรงกลางช็อตอ่ะ
เออ
ฮัลโหล
ว่า
อยู่โรงพยาบาลเปล่า อยู่โรงพยาบาลเปล่า
ทำไมมีอะไร
เอ้าถามไม่ได้หรือไง
ก็ถามได้แต่ทำไม
จะไปหาเอง
เค
โทษครับโทษครับ
ครับพี่โทษทีครับ
ไปแล้วกู ชีวิตเกือบหาไม่ ห้องไหนวะเนี่ย อ๋อ101ฮัลโหล ไอ้เบนเขาจะเอา100 อันน่ะแต่ว่าเดี๋ยวกูจะไปพักแล้วอ่ะมึงเอาเบอร์เขาไปไหม
บอกเขาเจอนี่ได้บ้างบอกเขาเจอ เขาเรียกว่าอะไรตู้เก่า
ตู้เก่า
บอกไปตอนตู้เก่าเลย
แล้วเดี๋ยวกูให้เบอร์เขาไปนะ
เออ
81238 81238เกินไปไหม
เนี่ยข้ากำลังจะไป
เปล่าเลยอ่ะ
เป๋าหลุย464
ปาแป้งให้หน่อยดิ
เอ้าทิ้งไปแล้ว <laughs> กดผิด เดินทิ้งไปแล้ว
เพื่ออะไรอ่ะเฮ้ย
อยากเล่นอ่ะ แม่ เป็นไง แป้งเย็นตางูผมรู้คุณก็ใช้
นุ่มนุ่มปะนุ่มปะ
โคตรแข็งเลยอ่ะ
ไปถึงเท้าอะนะ
อุ้ย นี่ปากแก้มไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ
เข้าเวรไวจังอ่ะ เข้าเวรไวจังอ่ะ เฮ้ยสัตว์เอ้ย
ไม่เห็นหรอว่าคนร้ายไม่พักเลยเฮ้ย
เจอตู้ใหม่เลยเพื่อนกูกำลังไป
ตู้ใหม่หรือตู้เก่ากูบอกเขาไปตู้เก่า
ตู้เก่าตู้เก่าเออตู้เก่าตู้เก่าผู้ผิดตู้เก่าถูกแล้ว
50
แล้วนี่จะไปทำอะไรต่อ
เดี๋ยวว่าจะไปพักแล้ว เขาไปช่วยสภากันมั้งแต่ว่า เดี๋ยวติดธุระข้างนอก
อ๋อโอเค
โอเค ไม่เล่นหนาว
ไปแล้วใช่ปะ อะไรนะ
ใช่เดี๋ยวเข้ามาใหม่ตอน มืดๆ แป๊บนึงนะ สั่งรีได้ไหมพอดีบอกนะครับ มาอีกที เข้าเวรถึงกี่โมง6 โมงเหรอ
ก็ออกเวรได้ตลอดเลย
อ้าวทำไมออกเวรได้อ่ะอ๋อมันเป็นสงกรานต์เหรอ
ก็มันไม่มีตีกันหรือเปล่า
อ๋อถ้ามีตีกันต้องเข้าเป็นเวลา ใช่ปะ
อะไร
ถ้ามีตีกันมันต้องเข้าเป็นเวลาเหรอ
ออกไม่ได้ถ้าสมมติว่าตีกันอะ
ถ้าตีกันออกไม่ได้
แต่
เค
ทำไม
ถามไม่เฉยดิ เผื่อว่าไงชวนไปแบบไปซิ่งอะไรอย่างเงี้ย สนใจป่ะ โอเคไปละ เดี๋ยวเขามาแล้วบอก สุขสันต์วันสงกรานต์
โอเค เหมือนกัน
อย่ารำคาญกันเลยนะตัวเธอ
แต่เมื่อวานบอกว่าอะไรอะ
ว่า
เมื่อวานบอกว่าอะไรก่อนไปพักอะ
อะไรนะ
เมื่อวานบอกว่าอะไรก่อนไปพักไม่ค่อยได้ยินเลย
พูดอะไรอ่ะ
บอกว่าเมื่อวานบอกว่าอะไรก่อนไปพักอะไม่ค่อยได้ยินเลย
พูดว่าอะไรอ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ
โอเคโอเค
มีอะไรอีกเปล่า จะไปให้สาวปะแป้งแล้ว
อะไร ก็ไปดิก็ไปให้เขาปะเลย
ยืนไม่ดีไปเขาแบบนี้
เอาเลยเอาเลย
อยากเล่น
คิดว่าทำอย่าคิดว่าทำไม่ได้เลยกันอย่าคิดว่าทำไม่ได้เลยกัน
งั้นนี่ไงก็พี่ก็มาให้หนูปะแล้วเนี่ยไม่เห็นเหรอ เห็นปะ
แต่หนูก็ไปให้หนูปะให้ก็ได้ไม่เป็นไร
เอาเลยตามสบาย
ไม่ถึง
ไม่ถึงทำไมอ่ะวันสงกรานต์
ไอ้ที่ ไอ้ที่
ระวังไอ้ที่หนุ่มไอ้หนุ่มคนที่ปะมือขาดนะ
ไปปะก็ได้ใช่ปะ
ถ้าหนูอยากให้ปะให้คนอื่นปะก็ปะไปเลย
ไม่น้อยใจ
no
ไม่มีเด็ดขาด
ไม่น้อยใจ no
ไอ้ที่
แค่กูเห็นนะ
หวานเจี๊ยบ
แน่
ถือว่าทำได้ใช่ปะ
แบบ
อยากทำก็ทำไปสิ
ทำได้ใช่ปะ
ถ้าอยากทำก็ทำไปสิแต่พี่ไม่ได้ทำนะ
โอเคโอเค
อยากทำอะไรก็ทำเชิญ
เอ้า85
รถกูน้อยเฮีย สิ่งเหลือเกิน เธอชุดก่อนแล้วหารอบกายเธอให้ฉันเป็นคนดูแล ถูกต้องหัวใจ รักของฉันไม่แพ้ เธอจะว่ายังไง หน้าตา เราจะไปได้ไหม เราจะนี้ได้ไหมเธอ เดี๋ยวผมจะให้คนดูรู้ นี่ ไอ้นี่มันคือคน ที่ป่าแป้งใช่ไหม คนที่ป่าแป้งใช่ปะ นี่ มึงป่าแป้งใช่ไหม ป่าแป้งเหรอ ปะทำไมปะทำไม นี่ยังไม่ตายนะมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย ปะทำไม ตายมันติดพิษตายแน่นอน